ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวา One two three four.
ที่ฉันได้ เป็นแบบไหน เป็นยังไง ไม่รู้ เลย เราเธอฉันดีมากมายแต่ก็กลายว่าไม่เท่าเลย ที่ไหน ที่รอ ยังไว้ใจ สิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอ เป็น รู้เธอมาบ้างไหม เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็บอกฉัน ไม่เข้าใจ ใจจริงๆของฉันต้องการสิ่งใด ฉันสักทีได้ไหม อยากจะรักให้เธอรู้ว่า ที่ความจริงข้างใน ที่ฉันที่เรา ก่อนที่จะเชื่อเธอมาใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ไหม ความจริง ที่ออกมา จากหัวใจ ที่ใครได้เห็น กับสิ่งที่เธอเป็น ไม่รู้เธอบอกแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็บอกฉันไม่เข้าใจ ใจจริงๆของฉันต้องการสิ่งใด ฉันสักทีได้ไหม อยากจะรักให้เธอรู้ว่า ที่ความจริงข้างใน ที่ฉันเสีย ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่อยู่กับพวกเราในช่วงสุดท้ายแล้วกันนะคะ ยังไงวันที่เก้ากรกฎาคมอย่าลืมเจอพวกเราได้ งานมีถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ไม่เข้าใจ
ขอบคุณสมาชิกที่นั่งเราไปด้วยกันแล้วกันนะส่งท้ายด้วยเพลงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็งานของเรานะคะมีจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แล้วก็จะมีวงดนตรีสดอย่างนี้ทุกค่ำคืนเลยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็มาเจอกับพวกเราได้วง
ครับ ครับผม
Star Music วันที่ เก้า นะคะเก้า
ครับ
กรกฎาคมย้ำเลย
มารูปแบบเต็มวงเลยเนาะ
มาแบบรูปแบบเต็มวงเลยนะคะ
เล่นเต็มที่เลย
ยาวๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเราฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม
วันที่ เก้า กรกฎาคม แต่ว่างานเรามียาวๆนะจ๊ะที่รัก I love you นะ
ครับ
น่ารักมาก คนเพชรบูรณ์น่ารักมาก ขอเสียงอีกหนึ่งรอบได้ไหมคะ โอเค น่ารักมาก มาเจอกับพวกเราวง Star Music จากตะพานหินอำเภอจังหวัดพิจิตรได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะวันที่เก้าอย่าลืมมาเจอกับพวกเรา
ครับเจอกันแน่นอนครับ
แล้วก็งานมียาวๆไปเลยวันถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะเป็นงานประจำปีของจังหวัด
วันที่สิบเอ็ดครับผม เข้าภาษาเนาะ
เพชรบูรณ์แล้วกันนะคะ
ครับ
แห่เทียนเข้าพรรษาแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะขอให้ทุกท่านที่อยู่กับเราจนช่วงสุดท้ายนะคะ มีความสุขมากมายเลยแล้วกันเนาะ ร่ำรวยเงินทอง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีแล้วก็ตลอดไปแล้วกันนะคะ วันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ